ใช่ไหม คงวาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
ไอ้น้อง
เนาะ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในเฝ้าฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใครเป็นวาสนาของฉันได้ไหมเธอ คงวาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในเฝ้าฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใครเป็นวาสนาของฉันได้ไหมเธอ
Sound resumed.
เท่าไหร่พี่ชายวันนี้
30,000น้อง
พร้อมลั่นแน่นอนอยู่แล้ว
ในห้องเรามีกี่คนแล้ววะเนี่ย ในดิสเนี่ย
น้อยมากพี่
เอ้าทำไมมีแค่นั้นน่ะ
เดินมาส่งเธอแค่นี้
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
What the fuck
ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอ กับคนที่ดี คนที่ไม่ทำเธอเสียใจ ถอยมาปล่อยให้น้ำตามันไหลก็พอเข้าใจ ว่าเราคงต้องแยกย้ายนึกแล้วฉันก็ยังเสียดาย ไม่ได้ทำอะไรอีกมากมาย รู้ดี ว่าฉันไม่มีอะไร ที่จะให้เธอเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายทำได้เพียงแค่พูดคำลา และฝืนยิ้มทั้งที่มีน้ำตา
เมื่อไหร่พวกนี้มันจะขายออกแล้วทีวะไอ้เหี้ย
แค่น
จากตัวนอกทั้งนั้นอ่ะตอนเนี้ย
อืม
วันนี้พี่เบย์เขาทักผมมาพี่
ว่า
เขาสนใจไอ เดมเบเล่ ผมก็บอกว่าพี่ช้าไปแล้วพี่เขายกไอดีไปแล้ว
ใกล้เต้ยไง
ใช่ แล้วเขาบอกมางั้นลาบิโอ5,000ไป <laughs> ผมก็บอกว่าไปคุยกับพี่เองเลยพี่อันนี้
ลาบิโอตัวอะไรวะ
ลาบิโอไงพี่
เอาลาบิออดอะนะ
เออใช่ลาบิออดพี่อะ
โอ้ลาบิออด5,000กูใช้เองดีกว่า
<laughs>
แล้วขี่สัญญา สัก10,000 15,000อย่างเงี้ย
เออผมก็บอกไปคุยกับพี่เองเลยอันเนี้ย
ขายแล้วเดม13,000โอ้ถูกยิ่งไห
เขาแคปเฟซพี่เต้ยมาให้ดูอยู่ ว่าแบบคนนี้ก็ขายไปแล้วผมบอกคนนี้แหละพี่เต้ยน่าจะมีตัวเดียววันนี้
13,000ไม่โคตรถูก มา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  คัดขยะออกก่อนเลยไหมเนี่ยขยะเยอะไม่ต้องคัดอะเปิดไปเลย สวัสดีครับ
อ่ะทีเดียวเลยเหรอพี่
HG ควย
โอ้สเปน
ใครเนี่ย
HG สเปนคือแบบ
โอ้โห ว่าไหร่เลิกมันจะเลิกเอาเกลือมาให้กูทีไว้สัตว์ ถูกไหมเนี่ยใบเนี้ยที่กูเปิดนะถูกนะ เปิดใบนี้ก่อนดีกว่า
เปิด99ก่อนพี่เปิด99ก่อนเอาเปิด
อันนี้
HG
ใบนี้มัน HG 100มา
100 TN มาจบๆไป ไม่ก็บราซิลกองหน้า
ใครวะเนี่ยสปอตไลท์มีใครดีๆในสปอตไลท์ปะวะ จูดอะ
ฮาลันไงพี่
จูดกับฮาเลนแล้วก็วินิ
อืม
แต่ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น
โอ้โห โอ้โหสปอตไลท์ ใครวะไอ้เฮียสปอตไลท์มีดีไหมเนี่ยพ่อมึงอะ แม่งเหมือนเอาเงิน30,000มาโยนทิ้งนะกูรู้ทรง
อืม
กูซื้อเอ็มไอ้เฮียเต้ยดีกว่าไหม30,000ไอสัตว์จบไปละ
คิดว่าเตรียมเติมอันนี้พี่เติมเอาอันดับพี่
เออ
คิดว่าเราเลี้ยงอันดับไว้ก็พอ
เยอรมัน ควยหูเมลไป ก็ยังดี122เออ
เอ้ยสวยมาเป็นบวก8สวย
ได้อยู่
ลาซินัส
ให้กูยึดลุกจากเก้าอี้ได้ปะ โอ้โหเยอรมันนี่เฮีย
โอ้โห มาเป็น GK
โอ้โห
โอ้โห
ขอ LW ตัวเดียวอ่ะให้กูด้วยลุ้น LW หน่อยอ่ะไอ้เฮีย24ไม่ต้องมาไอ้สัตว์ขอ RTN RW LW
RTN LW เยอรมันอย่างเงี้ย
ไป2ใบไปเลย เปิด G
User joined your channel.
ไหนพี่มา
ดิดเลยน้อง
ลั่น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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ตะกี้ได้ฮุมเมลการ์ดกากในแพ็กกากถือว่าโคตรดีเลยนะ
ยิงยับลุงงงรีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ไม่ดี
800,000 ล้านไม่ดีตรงไหน
ไม่ดี เขาบอกไม่ดีดิไม่ดี
ดี
มึงเห็นกูดีใจไหมล่ะ
อ่ะไม่ดีไม่ดี อ่ะโอเคไม่ดีไม่ดี
แต่ใบนี้จะทำให้ดีใจได้ใช่ไหมพี่ตี
ไม่ใช่ต้องเป็นใบบวก8เท่านั้น
ยังเหรอ
HG
HG ไม่มีผู้เลยไอ้เหี้ย
ผมดูดิ วันนี้ดูคนเปิดกิจ40,000ไอ้สัตว์พี่เชื่อไหมล้านล้านไม่ออกสักตัว40,000นะ
อืม
ไอ้เหี้ย แม่งงอมเลย
RTN เยอรมัน
เยอรมัน
วิเนเธอร์แลนด์ CDM
โอ้ยเฮียกุลิตปลอมไปสัตว์หน้าเดิมหน้าใหญ่ๆอ่ะ ไม่ใช่เลย
ทิมเบอร์
ไม่ใช่
ควรไปซื้อนอกดีกว่าไปเนี่ยไอ้เฮียซื้อเอ็มนอก อานายกูได้แล้วเนี่ย
RTN
โอ้โห
โอ้โหมันเป็นผู้
อ่ะทำไมเหลือ2 ล้านล้านแล้ววะ อ๋ออองลีใช่ปะ
ได้ตั้งรับไปนี่ไว้อยู่
HG ไปมา
อังกฤษ
เฮ้ย CM เฮ้ย
ตัวเดิม
บ็อกบูมีปะวะ โตวิโซ
คือมันไม่ทำให้กูได้ลุกเลยปะเนี่ยให้กูได้ยิ้มดิ
จริงๆพี่
ล้านๆก็ยังดีเฮีย
จริงๆพี่ แม่งการ์ด rate ตอนนี้คือแบบ
ขยะจัดอะ
ระยำอะ ระยำหมาจัดพี่
โอ้โห
โอ้โหดูมันออกสิพี่แล้วพี่ถ้าพี่ไปเลือกการ์ดที่ไม่การันตีบวก8น้องบอกเลยไม่ออกเลยบวก8อ่ะต้องพูดให้ไอ้การ์ดที่แพงสุดนะแต่ดีพี่ไม่เลือกกันอยู่แล้วล่ะ ตีบีปูโยปะ
124 ไปปูโยไป
อ๋อ
โอ้โหลาอูนาบิโอคนเดิมพ่อหนวดขาวเขางาม
คนเดิมคนดีคนเดิม
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
ไอ้เหี้ย
มามามา
มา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 
ใบนี้ทำให้ลั่นได้ไหมพี่ตี
ขอสีนี้มันจะเป็นยังไงวะมีคนเปิดได้ยังวะอยากเห็นวะ
มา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  สีน้ำเงินพี่มันจะแบบหม่นหม่นมืดมืดเลยพี่มันจะมืดมืดมาเลย
ไม่ใช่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  แบบไอ้นี่นะด้านล่างนะ
ไม่ใช่นอมินีอ่ะ
เออ
แบบเป็นแบบเลือกอ่ะ
มึงเห็นเหรอ
ก็น่าจะมืดมืดมาเลยล่ะเหมือนกันแหละ
มืดมืดทองทองแล้วบ้างพี่
เออมันจะมืดมืดมนมนดำมาเลยอ่ะ อย่างพื้นแบบเนี้ยแบบพื้นแบบเนี้ย
สีหม่นหม่นน่ะ เอ้ย
LN
LN
เอาเฮียเอ็นบราซิล
เฮ้ยบราซิลกองหน้าโอ้โ
โอ้โห
ST
หโรเบโตคาร์ลอสไอ้เหี้ย
เฮียคาร์ลอสไอสัตว์เอ้ย
คาร์ลอสบวก 8ไอ้สัส เฮีย
โอ้ ขาลอดอีกแล้ว
ST นี่จบลั่นทุ่ง
จบ
คือแม่งมาตัวเดียวแน่นอนอะแล้วถ้าสมมติกูได้ตัวอื่นอะที่ไม่ได้หา
<laughs> ใครอะ
<laughs> ก็เป็นข่าวอีกพี่เนี้ย
ได้ใครอะ
HG
HG อังกฤษ
SG โอซาวี
โออีลิเซนก็ยังดีก็ยังดีเอลิเซนเอลิเซน
ไม่ใช่ ไอ เอลิเซนวะ
ก็ยังดีล้านล้านสองตัว
ล้านล้าน
จำทรงผิด
ใบนี้กูบาว่ะ
มันมืดหน่อย มันมืดหน่อยมันมืด
24ว่ะ 24ว่ะ HG
HG อังกฤษได้ปะ
สเปน
โอ้ขายวะเนี่ยกองหน้า
โอ้ตอเลสเถอะขอตอเลสเถอะ โบเลนเตสตอ
ตอเล
หมอตอ
เล
ส
เล
สโอ้ย
ส 123 4 ล้านล้านโอเค
เฮ้ย ล้าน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 
คุ้มแล้ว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 เอ็มมาคุ้มแล้ว
ขายออกตัวนี้ขายออก
เอ็มมาคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้ม
ใช่เหรอ
ขายน่าจะขายออกนะพี่แต่ไม่น่าบวกนอกมั้งตอเลสตอนนี้
คุ้ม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 
หน้าฟรีอะ
เอาเอ็มไงเอาเอ็มไงพี่เอาเอ็มซื้อโด
ใช่ ไปล้านล้าน
คุ้มคุ้มคุ้ม
อย่า HG อย่า HG LS
LN มาบราซิล
กองหน้าตอนนี้อีกดอกไป
ของหน้าตอเลสตอเลสตอเลสจบตอเลส
ตอเลสอีกดอก มอเรนเตส
อุ้ย
ลาอ
อุ้ยลาอู
เชี่ยลาอ
ูเฮียูไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นไม่เคย
เฮีย
ไม่ค่อยเห็นนะ
เห็น
เฮีย
ไอ้เชี่ยลาอ
มีไม่เยอะมีไม่เยูอะมีประมาณ3ตัวในเซิร์ฟ
เฮ้ยเปิด
3-4
เฮ้ย
เราเปิดได้เยอะนะแต่ไม่เคยเห็นเลยนะลาอูอ่ะ
ตัว
ไม่เคยเห็นนะ
โอ้ได้น้อยได้น้อย
ไม่เคยเห็นไม่
มี
พี่
เคยเห็น
น้อยแน่เพราะว่า123 ยังแค่ 2 ล้านล้านเอง
3-4 ตัว 3-4ตัวไม่เคยเห็นคนโพสต์ขายอยู่ เป็นโพสต์อยู่3-4ตัวผ่านตา
หายากแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
ใช่
ไม่ค่อยเห็นนะ
อองลีอองลีนี่ก็ยากนะอองลีลาอูอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็มได้7 ล้านล้านแล้วนะเอ็มอะ
HG
LN
LN
เอาเอ็นมาอีกแล้ว
LN อีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
RGN
โอ้ยเฮียควยจัด
โอ้ ย
ไอ้เฮียไม่มีเมสซี่ลืมเออกูตกใจใครวะ
เราตกใจใครวะพี่ เราตกใจใครวะอุ้ยฮาเวียร์เซนติ
เราตกใจใครอะ
เราตกใจใครแม่งนึกว่าแบบในหัวมันคือเมสซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเปิดเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นออกมาเป็นอะไรตี
HG
HG
HG HG แล้วเป็นอะไรต้
โอ ยุเฮีย
รกีไปปิดเลยกู
โมกุเมีย
เฮ้ยก็120ขึ้นนะทุกดอกนะก็ดีอะไอ้เป๊ปคำนวณดิเท่าไหร่
ก็7 ล้านล้านนะก็ดีอ่ะ7ล้านล้านเนี่ย
คุ้มไหมก็30,000อ่ะ
7ล้านล้าน7ล้านล้าน
ตอเลสสี่ ไม่ตอเลสแอบหมวกนอกได้อยู่มั้ง
ใช่เหรอ่
สี ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ไม่เห็นมันมีคนขายหก หก เจ็ดแปดเก้า ประมาณ10 ล้านล้านพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าบวกตัวอื่นๆอีกที่เป็นหลักแสนก็คือประมาณ10 ล้านล้าน
แล้วตี ตีตัวนอกเท่าไหร่
ก็สองสามหมื่นพี่20,000 20,000 30,000
30,000ถึงเหรอ
ถ้าหักภาษีไม่น่าถึงครับ 20,000กว่า
โรเบโตคาร์ลอสขายไม่ออกลาอูเนี่ยนะโอ้มีคนตั้งแล้ววะ ตอเลสเนี่ยมันนอกก่อวะ นอกไหมตอเลสอะ ไอเต้ย น่าจะไม่นอกแล้วปะ
เคยเห็นฟรีพี่แต่มันถ้ามันไม่มีคิวอย่างเงี้ยก็อาจจะแอบจะออกนอกได้ครับ อืมนอกได้นิดหน่อย
อ่ะ
4-5,000ไม่น่าถึงด้วยซ้ำ
อ่ะขายเลยใครอยากได้เอาไป ลาอูเนี่ยเก็บไว้ ลองดูดิ stat โอ้ stat อย่างควยเลยเหี้ยตำนานมาดริด ไอ้เหี้ยกระโปกหมาจะจัด
มีคนขายต่ำอยู่ด้วยลาอูน
อองดียังไม่มีใครทักมาเลยปะ
ไม่มีครับพี่